สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็วันที่ 14 เดือนพฤษภา 2025 พี่น้อง ฮอดฤดูเฮ็ดนาแล้ว ผลงานที่เฮาขุดไว้ช่วงเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย รถคาก็เลยขุดเนาะ ฝนตกแฮง รถคา รถขึ้นบ่ได้ ขุดคันนามุ่นเอ็ดเปดเลย สาม สี่ สี่คัน บาดนี้ก็สิได้มาป้านคืน สิได้ลงนาเลยพี่น้อง เขาเจ้าทางพู้นน่ะ ไถแล้วหมดเลย เพิ่นจนไถแล้วเลยทางน่ะ ไถหุดเลย ทั้งไถหุดตะกร้าหุดดำเลย แล้วเรียบร้อย แต่เฮายังบ่ทันได้ไถเนาะ มาป้านก่อน ป้านคันนา แถมคันนาก่อนพี่น้อง ตอนนั้นพากันขุดออก มื้อนี้มาแถมคืน เมื่อคืนนี้ก็ฝนตก วานนี้เนาะ วานนี้ก็ฝนตกไคแน่ เฮ็ดให้ดินอ่อน หยัง บ่ กะเล่าเห็ดเผาะ หัวดอกกระเจียว จักหน่อยก็ไถนาแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังเริ่มเตรียมป้านคันไฮ่คันนา ไคแต่ดินอ่อนเนาะ ไผก็เตรียมแต่ไผก็ได้ เบิ่นฟ้าก็ด่างๆ คือเห็ดสิออกนี่ แต่ว่าไปเลาะมาแล้วบ่ทันเห็นพี่น้อง ไปเลาะมาแล้วเห็ดก็ได้ ตั้งแต่ตี 4 บ่เห็นเห็ดจักดอก หยังลุง
ตาลกำลังอ่อนสวยเลยนะ
<laughs> ขึ้นเอาเหรอลุงเอ้ย
ขึ้นยังไงได้
ต้องเฮ็ดไม้ไผ่ขึ้นเนาะ
ต้นเตี้ยนะ
พอได้กินบ่
กำลังสวยเลย กำลังอ่อนเลยต้นเตี้ยนะ
จัดเลย
ไม่มี เอาของเกาะมาเกาะเอา
บ่มีอุปกรณ์บ่ ต้องเฮ็ดเกี่ยวมาเกาะเอา เกี่ยวจักมันสิขาดหรือบ่ มันหยาบกว่าหมากพร้าว
บ่
อัง
กือ ไปไหน
ไปขุดได้แท้
บ่อยากอ่อนปานใด
ยังบ่อยากลงอยู่ ว่านั่นน่ะ มันบ่ได้ไหลเข้ามาเนาะ
ดินเหนียวกับดินทรายเคยเหมือนกันบ่ เจ้าเนี่ยว่าวนะ
มันคนละสูตร
ติง ว่ายังลงยังไม่ถึงไหนเลยนะ ดูสินะ เปียกแค่นิดเดียว ข้างล่างยัง
คันไถนี่ไถยังบ่ได้เลยนี่
ยังขาวจั๊วะอยู่เลย
เออ มันแข็ง
อ้าว เอาตีลังกาอีก
ยัง
มันเจือน มาทำไม
กำลังสวยนะ มันขึ้นไม่ได้ มันมีเขาเกาะไว้นะ นู่นลูกตาลน่ะ ต้นเตี้ยน่ะ มากำลังงามเลย ฮะ
ขึ้นกินแล้วนะ
ว้าย มันขึ้นไม่ไหวสิ ขึ้นแบบไหน
ต้นเตี้ยนะเนาะ
มา
เขาบ่เห็นซื่อๆ เด้อค่ะ
บ่ มากำลัง
โอ้ย
มากำลังงามเลย
โอ้ มันแข็งอีหลี
บ่กินได้
ไม่
หยังลูก เสียมมาขุดนะแม่
เอาทำมา นี่จะเอาทางนี้เด้อ นี่นะ ตุ่ม
เออ ข้างนั้นเลย
ตุ่มมันบุก แล้วมันก็ใส่ได้อยู่ดอก มันหลายอยู่
เบ้ เบ้
มันยังไม่อยากเข้าดู มันยังแข็งโป๊กอยู่เลย
มันยังแข็งอีหลีเลย
มันเปียกอยู่ แต่ว่ามันเปียกแต่มันแน่นนั่นน่ะ
ยัง
มันแน่น นี่ นี่ จะมาทางนี้นะ
หรือเอาทีละข้างวะ
เอาเหมิดข้างใดก็
เออ ลองดูสิ ลงถึง ลงไม่ถึงคืบเลย ได้ไหม
แข็งโป๊ก
ได้อยู่ข้างบนนิดหน่อยนะ
อันนี้เจ้าไถหุดเนาะ
เจ้าไถหุดเด้
ฟันกุ้มๆ เมื่อวานก่อน
เราคือไถไวเนาะ
มีแต่สองคันนี่แต่ว่า
สี่สาม
โอ้ ตัวสามยังว่าบ่ได้ขุดลงเลิก
ตัวนี้แล้วเลิก ตัวนั้นก็เลิกคือกัน
ลึกได้ไง รถมันปีนไม่ได้นะตรงนี้ที่มันติดนะ <laughs> มันย่ำไปย่ำมาสองสามรอบเจ๊งเลย
บ่ชีวิตเด้อ เห็นรถสองรถกะวิด ก็ยังเห็นกันมาไล่อีก
ฝนมาไล่อีก มีตูดอีก
พากันหิวพอแฮง จักคนบ่ ห้าคนเนาะ
ไถเสร็จก็หว่านเลยนี่
ห้า หก เจ็ดคน
นาหว่านนะ ปึ๊บ ลองหว่านดูสิ มันอาจจะคือหรือเปล่า ปีนี้เขาบอกน้ำจะคือไม่ใช่เหรอ ถ้าน้ำคือก็ลองหว่านดู
โอ้ ไฮ่ใหญ่หว่านบ่ได้ดอก
หว่านบ่เฮ้ย
ต้องไฮ่ใหญ่
ฮะ นาใหญ่นี่เขาหว่านดี
หว่านเพราะบ่ได้ไว้ข้าวปลูก บ่ไว้ข้าวปลูกก็บ่เป็นหยังดอก ใส่ข้าวเหนียวหยังก็ได้นะ มาขาย
เออ ถ้าน้ำ
ปลาละตกลูกมันนี่
โอ้ ถ้าน้ำดีดำมันก็ได้เปรียบอยู่ ก็ได้เยอะอยู่
นี่มาขุดนำพ่อนี่มา
มันบ้านฟังเขาเจ้าหว่านหลายได้ปีนี้
มา ขุดได้ไหม
เขาหว่านได้เด้ ไม่ใช่บ่
เออ เขาหว่านปีแล้วนี่เขาว่าได้ข้าว
ปีหน้าปีในได้เงินได้คำก่อน
สิเฮ็ดนาไฮ่ใหญ่
สิเฮ็ดนาไฮ่ใหญ่
จั่งหว่าน เฮ็ดแบบในนั้นโลด นี่นะสิเฮ็ดจัก 4 ไฮ่
นี่ไง ทำนายาวมานี่เลยนี่
นั่นแหละ จั่งว่ายาวนั่นนี่เลยเด้อนี่
ครับ
4 ไฮ่
ถ้ามันไถนี่ทำนายาวตัดมันนี่นะ สอง สาม สี่ล็อก ทำสี่ล็อกเลย
ขุดเถอะ
บ่ สิเฮ็ดคืออันไฮ่นาน้อยแล้ว แต่ว่าเฮ็ด 4 ไฮ่พอ เพราะว่ามันสูงเด้ทางนั้น แต่ว่าคันให้รถเขาเฮ็ดให้มันเพียงหมดก็ได้เนาะ เฮ็ดแบบยาวนี่ก็ได้เนาะ
ได้
นี่
แล้วก็เอายานตามแนวนี่มา สี่ล็อก มันจะได้เวลาลง จะได้ลงง่าย
บ่ คันเฮ็ดนั่นนะประมาณ 3 ไฮ่ หนึ่ง สอง สาม
โอ้ สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง
โอ้ อยากไห้อยากฮ้องที่ได้ไปดำนาไฮ่ใหญ่
เนาะลุงเนาะ สามพอดีเนาะ
สามก็ได้ สี่ก็ได้ สี่ล็อกพอดี
สี่ล็อกบ่ สี่ล็อกมันปั้นยากนะ สามค่อยแน่ พ่อไฮ่หนึ่ง แม่ไฮ่หนึ่ง ลูกไฮ่หนึ่ง <laughs> ใครอยากได้ไฮ่ใดเลือกเอาเลย
อ๋อ จะได้ใหญ่ๆ เนี่ยบ่
สี่ได้ลูกสอง
เออ ต้องทำสี่ล็อกคนละล็อกเนาะ
เออ
ทำสี่ล็อก
บ่ จังได๋บ่เอาบ่นกนะ
ง่าย
อยากอยู่ผู้เดียวบ่
เออ เนี่ย เออ เด้อ แน่นอนเว้ย โอ้ย เจ้ากลัวคนมาแย่งสมบัติเจ้าเหรอ โอ้ย แล้วเมื่อก่อนเจ้ากลัวคนมาแย่งสมบัติเจ้าบ่
คือได้คันเฮ็ดไฮ่ใหญ่นะ เฮาหว่านนะ ไฮ่น้อยนี่มันบ่อยากคือ
บ่ได้ เจ้าจังตักแบบมันมีหญ้าขึ้นมาใส่
ไม่ ถ้าหว่านเราก็มีเวลาไปทำนู่นทำนี่อย่างนี้นะ
แม่น มัน
เราค่อยมาอัดแต่น้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ยอย่างเดียว
ว่าไงใช่ มันบ่เสียเวลา
ครับ แล้วก็มีเวลาไปนั่นไปนี่ได้นี่นะ
ไถนาบ่
ไถนาตัวใด มันพุ่นก็แหกได้บ่
เรามีเวลาไปนั่นไปนี่มันก็ไม่เสียเวลา
อ่อน เท่าไหร่ ว่าสิแหกมันอ่อน
ก็ไปแหกหมดแล้ว เจ้าก็มือแหกหมดแล้ว พอดีข่อยได้เอาไป ข่อยก็ไปคันรถไถไถนา เออ ไปสิดอก ไป
ว้าย
เมือแหกโลด วันอาทิตย์ปะเทิงเด้
มา จกมาขุดปูมา
เออ จะฮอดวันอาทิตย์
ฮะ เอาจกมาขุดปูเร็ว
พอแล้ว สูงโพด
โอ้ เป๊ะจะไม่มีที
นอน
มันสิเพียง
จกมาให้ลุงดิ
โอ้ย เพียงว่าเพียงนี่ไง
เอาเสียมมาเด้อ
เอาเสียมให้ลุงเร็ว ขุดปูแล้วลูก
แมงกุดจี่นี่มีเปล่า
เออ แปะแนวนี้
ฮะ นี่ขุด
เยี่ยมหำ
เออ ยืมก่อน มายืมก่อน
ย่านเจ้าบ่ มาละ
โ
อ้ย บ่ทันดอก เอาเจ้าก่อน
ความร่วมมือเลย มาป้าเลยแม่ก่อน
อ๋อ
ถ้าทำนาหว่านก็ต้องตัดไอ้พวกเชือกที่มันอยู่กลางนาออกนี่
กกเชือกหลายนี่เนาะ เขาคือบ่ซื้อเนาะ กกเชือกเนาะ
ไอ้ตามคันนานี่ไว้ให้มันเป็นร่มเป็นนั่นอยู่ แต่ตามนี่ ตามข้างในนาเนี่ยต้อง
หามาขุดจุจีนะฮะ
อะไร
พวกตอเก่าๆ ที่มันตายให้เขาไถทิ้งให้นี่ ที่อยู่ตอน้อยๆ ตามคันนา
ได้เงินก่อนลุง มีเงินก่อนสิเฮ็ดอยู่ อยากเฮ็ดอยู่
รถเกี่ยวไม่กล้าลงนะ
เฮ็ดไฮ่ใหญ่เลย มันจั่งสบาย บ่เสียพื้นที่หลาย คันนาก็น้อยลง
นี่ เออ ตรงนั้นลูก นี่บ่ นี่บ่
ตอนนี้หาเงินก่อน
ขุดรถอะ
หาเงินมาแต่ไส
เห็นบ่น่ะ ดำๆ น่ะ
ตอนนี้หาเงินก่อน
เห็นบ่น่ะ ดำๆ น่ะ
หาเงินมาแต่ไสนะ
โอ้ย
ขายข้าว ข้าวก็บ่เป็นราคาปานใด
โอ้ย ตายแล้ว
ยังบ่ทันได้ทุนอยู่
นี่จะไปทันสิ ตายแล้ว
พอดี 4 ไฮ่เนาะ คันแม่นเฮ็ดไฮ่ใหญ่ก็ได้
สี่ล็อกพอดี
เออ สี่ล็อกพอดี เฮ็ดยาวลงมาเลย เวลาแก่ข้าวก็สบายเนาะ ปื๊ดขึ้นเลย
ใช่ มันสี่ล็อกนั้น ล็อกขึ้นล็อกนี้ ล็อกนี้ ทำสี่ล็อกเวลาขึ้นก็ขึ้นทีเดียว เวลาลงทีละหน้า
โดย
ทีละหน้าไปเลย
แม่น สบายเนาะ เวลา
ทำขั้นแนวนี้มันเกะกะได้นี่ เออ ใช่เนี่ย
ยากอีกแล้ว
เกะกะ จากนั้นก็ลงมาจากนั้นปื๊ดลงมาเลย
โอ้ย
สี่ล็อกจบเลย ไหนไหม ยืมมาสิ ยืมหน่อย ยืมหน่อย ครับ มายืมมา ยืมเสียมก่อน ว้าย มายืมก่อนแป๊บนึง นี่ นี่มาขุดนี่มา ขุดแล้ว
แคบหน้าก่อน
ยะ
มากันทีเดียว
แนวถ้าได้เงินก่อน โอ้ เฮ็ดเบิดนี่จักว่าหลายบ่จักนี่ แต่ขนาดลุงเฮ็ดนะฮะน้อยเดียวก็ยัง 4-5 พัน อันนี้หมื่นปลาย 20,000 บ่จัก
มันก็ไม่นั่นเท่าไหร่แล้ว มันแค่ไถแค่แปลงคันนาออกให้มันดันให้
นี่แหละเขาสิไล่ต้นไม้นั่นนี่แหละ
ต้นไม้มันอยู่ต้นบนคันนานี่ก็ไม่เป็นไร
บาดเฮาเฮ็ดจักมันสิตรงคันนาหรือบ่โอ้ยมัน
ทำอยู่กลางไม่ได้หรอก
ก็ต้องพุ้นแล้วเนาะไฮ่หนึ่ง
นี่ล็อกหนึ่งอยู่กับเชือกนี่
โดย
อยู่นี่แหละหนึ่ง
ล็อกหนึ่ง
สองนู่นสามอยู่นู่นพอดี
ว่าแล้วก็ความกว้างมัน ได้อยู่ 100 เมตร สมมุติว่า 100 เมตรเนาะ
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนั่นบ่
พอดีสามล็อกพอดีลุงเอ้ย ล็อกนั่นไฮ่ละ 30 เมตร โตอันอีก 10 เมตรก็คันมัน หยังลูก อย่านั่งก่อน ไฮ่อันนาตัวนี้เฮาอันนั้นแล้ว คันอยากไถก็ไถได้เลยเนาะ
นี่
ว่าคันอยากไถก็ไถได้เลยได้นี่เนาะ
จ้ะ
นี่แหละ
พอดีแล้ว พอดีมันบ่ติด ส่ำไถเวลาสิไถ
บ่ เอาไปใส่ กล้ายังบ่ได้ตก สิมาไถยังไวว่าก็ดอก โอ้
ให้มันเปียกกว่านี้ก่อน
เออ มันยังแข็ง
มันพอมีน้ำแฉะๆ นิดหน่อย ให้มันดินมันเปียก น้ำแฉะๆ มันถึงจะนั่นได้
คันว่านะให้มันมีน้ำ หรือว่ามันยังไถม่วน นาดินด่าง
ครับ
ขนาดแฉะๆ ก็เหนียวขนาดใด
น้ำแฉะก็บ่ได้อีกเด้
น้ำพอดีพอดีนะ
เออ ให้มันมีน้ำแบบ
อย่าให้มันติดใบผานน่ะ
เออ
ให้มันลื่น มันพอไปได้ ให้มันพอแบบพอดีพอดี นี่ก็ติดเหมือนกันนะนี่ เห็นดิ นี่นี่
ติดอันนี้นะ
พอดีติดเลยเนี่ย ติด
ไถบ่ได้
เออ ติดตีนด้วยเนี่ย เจ็บหมดเลย นี่ มันก็มาขุดจิหล่อแล้ว จะมาใหญ่นี่ ชอบใจแล้วได้ แน่ เปียกสบายใจเย็นแล้ว
มันบ่ได้อยากมาในสวนมัน มันสวนเขานอนห้อง ออกมายืนเหี่ยวในประตู ป้าไปยืนเบิ่ง จอกจอก นี่เป็นกระป๋อน้ำ
มา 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 ยืมก่อนมา
แล้วมาชวนแม่นะแม่ เขานอนห้อง เขานอนห้อง นอนได้ แต่เป็นเถียงผ้า
มายืมก่อน บอกที่ไหน มานี่ยืมขุด
ลุง จิหล่อก่อน เมือมื้ออื่นได้นี่
เออ จะบินแล้วนะเจ้า
ฮะ ลุงเทียนเมือมื้ออื่นได้นี่
มา เจ้าจะร้องไห้ตามนะ เออ ไปดู
นี่จะได้ตื่นมาถามหาไอ้เทียนเลย โอ้
เดี๋ยวตุ๊ซี่วิ่งหนีเจ้าแล้วมื้ออื่นน่ะ
อ้ายเมือเข้าโรงเรียนแล้ว เอื้อยอ้ายมื้ออื่น
เอฟซีจะวิ่งหนีเจ้าแล้วนะ
บ่แล่น
ถ้าแม่นอยู่พู้นตอนนี้เขาก็ไปจัดโต๊ะจัดตั่งเลยบ่จัก
ครับ
มื้ออื่น
มีน้ำมาเรียน 15 นะ
มื้ออื่นเขาก็เริ่มไปแล้ว
15 ก็มื้ออื่นนี่แหละเนาะ
15 16 2 วัน พฤหัสศุกร์ไง ไปจัดโต๊ะจัดโต๊ะ ไปเช็คตรงเช็คชื่ออะไรอย่างงี้นะ
แม่น
ซื้อสมุดหนังสืออีก ก็ 2 วันพฤหัสศุกร์ แล้วก็หยุด 2 วัน
อ๋อ
เสาร์อาทิตย์ โอ้ รากติดดีนะเนี่ย ต้นเจ้าต้นข่อย
มันพาเด้ด่างอันนี้รอไปหาเห็ดปวกก็บ่มี
เออ นี่กำลังเริ่มเลย เห็นแต่ปวกนะ เห็ดปวกไก่น้อย ไอ้ขาวๆ นะ กำลังออก
หากินนะ
ฮะ
เห็ดปวกไก่น้อย เก็บมา
ไอ้เห็ดเข็ม เห็ดน้อยๆ น่ะ ขาวๆ น่ะ มันกำลังบาน กำลังนั่นตูมเยอะเลย
ตีลงเลย
โอ้ย หมดฝนตกมา มันก็เจ็บ
โอ้ย เจ็บ มันก็ผุผายไป ได้คันเขาว่าฤดูขนาดขนาด
อ๋อ มาตีลง มาเหยียบเด้อเจ้านะ แผนกเหยียบ
ไป เออ เจ้า ตัวเจ้าหนักไปเหยียบมาสิ
เออ
มันบ่คือตีได้ เฮาตี เฮาใส่บ่ได้ เฮาก็ตีลงเป๊ะ
อ๋อ เหยียบโลด เป๊ะโลด กระโดดเหยียบโลด
นี่ก็ยังป๊อกโลด
มาก่อน เอามายืม ยืมก่อน มาเร็ว เอายืมมายืมนี่
ให้ลุงยืมแน่ เอ้า มึงบ่ได้ตีเด้ เพราะมันเจ็บลงมา มันเป็นหยังบ่ได้ มันก็เจ็บลงมา
ไหนว่ามีขี้วัวเลย
ไป คันสิเมือแหกนาเลย
มีแต่เจ้าแหก
ป่าใครคนละล็อกต่างหากอีกบ่ ฮะ เขาลุงแดแค่นี่บอกให้รู้นี่บอก
พูดหนึ่ง
ต่างป่าก็ต่างหากอีก คนละเจ้าอีกบ่
ย่านตัวนั้นเด้อเฮ้ย ขุดบ่ได้เฮ้ย ย่าน
ขาวหลอดๆ อยู่เนาะ ฮะ ตัวน่ะขาวคือขาว
บาดฝนตกอีกพู้นแหละ ยังลงมา
แข็งเท่านั้น
ปาดไปเทื่อละอันสองอัน
ขุดบ่ได้ก็หาอัดผู้หม่องเป้งนั่นแหละ มีอยู่คู่คัน หม่องปล่อยน้ำ มีอยู่คู่คัน คันละสองสามอัน
ใส่ให้มันโน่นกว่าคันเก่าแล้วก็คือ
แล้วซื้อรถไถขนาดกลางของเขาเนี่ย ที่เขามาดุดนั่นน่ะ นั่นน่ะพอดี
จักแสน
ฮะ
จักแสน
ไม่แพงเท่าไหร่แล้ว ตั้งแต่ซีซีมันขนาดนั้นกำลังพอดีเลย
คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า สบายดี